สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามมื้อเช้าวันอาทิตย์ หลังจากที่พายุหิมะตก ตกทั่วไปของฟินแลนด์ แต่อยู่นี่บ่หลายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสภาพบ่หลายเด้อค่ะ เป็นแบบนี้แหละ สภาพบ่หลาย เบิ่งพี่น้อง หลังบ้านเด้นี่ สภาพบ่หลายเด้นี่ แต่หม่องอื่นน่ะ อาการแบบรุนแรงมาก โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง คักบ่ โอ้ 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 โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง หลังบ้านเด้อค่ะ หลังบ้านเป็นการ พุ้น พุ้น หลายแฮง หนาแฮง พ่อใหญ่ว่า โอ้ย ลาวไปสูบ ลาวไปทำ เอาหิมะออกจากอันนี้ลาว จากหม่องจอดรถลาว โอ้ย ลาวว่า หนาแฮง หนาคักหนาแน่ รถไถหิมะก็บ่มา เขาสิมาจั่งใดก็ว่าวันอาทิตย์ พ่อใหญ่ วันอาทิตย์เขาก็ต้องมาอยู่แล้วปกติ ว่าซั่น เออ สิแม่นความลาวเนาะ เราคนที่นี่ เราไม่ใช่คนที่อื่น <laughs> เบิ่งพี่น้อง เบิ่งชิงช้า โอ้ย หนาวแฮง แต่ว่าบรรยากาศแบบเนี้ย มันหายใจแบบเย็นดีอะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็บ่มักนะ แต่พี่การมัก โอ้ย มันยังตกบ่เซาอยู่พี่น้อง หนาว โอ้ย สมบัติ สมบัติข่อยเป็นแบบนี้เลย เบิ่งกะคุ กะคุเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง หนาวแฮง คนที่อยู่ฟินแลนด์ทั้งหมดนะ เพิ่นพากันโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะ รุนแรงกว่านี้ก็มีพี่น้อง รถชนกันแบบ มันเป็นพายุเนาะ มันลื่นถนนน่ะ ตกใหม่ๆ เอ้ย ถามว่าชอบไหม ชอบไหม ชอบไหม ชอบค่ะ ชอบ ชอบ <laughs> ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสั้นๆของพี่การ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าจ้า